ลักครั้งทองสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางหาหนอยรอบพิเศษของเจฟองเบ,งเบียวันที่22กันยายน2566 6แนวทางวันนี้วิ่งรูด1กับ9ฟัน9เจาะ10 12 1 3 9 0 และ92ฟันขาด95ชุด3ตัว4 9 5ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยเจฟฟองเบียเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังปังถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องรักังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ